สวัสดีครับผม YouTube นอนนา Channel ครับวันนี้ จะพามาเข้าปลั๊กไฟครับผม แนะนำง่ายๆครับ เผื่อได้นำไปใช้ครับเผื่อเป็นประโยชน์ครับผม มาดูกันครับ ขั้นตอนแรกเรารู้ก่อนครับ สายไหนเป็นสายไฟครับ นี่ครับ สายนี้เป็นสายนิวตัน สีน้ำเงิน นี่เป็นสายดิน สีเขียว แถบเหลือง สีน้ำตาลเป็นสายลายครับ นี้เป็น บ้านใหม่ครับผม มาตรฐานสายใหม่ ดูง่ายๆครับ มันจะเข้าจุดไหนรูไหนเป็นรูไหนครับ อ๋อไม่ชัด นี่ รูบนครับนี่ครับ สังเกตง่ายๆครับ เป็นรูปอักษรตัว L ครับ ตัวนี้เป็นสายไฟครับ สายลายครับ ตัวข้างล่าง เป็นนิวตัน นี่ครับ สีน้ำเงิน ส่วนรูตรงกลางครับ เป็นสายดินครับ สำหรับ รุ่นใหม่ครับผมไม่ต้องขันน็อตครับ ดูครับ เสียบเอา ง่ายๆครับ ไหนนะ นี่ สายนิวตัน เสียบเลยครับ สายดิน สายลายครับ สายมีไฟครับ สายสีน้ำตาล เรียบร้อยครับผม สังเกตง่ายๆเลยครับ สาย N เป็นสายนิวตันสายไม่มีไฟครับ สาย L เป็นสาย มีไฟครับผม นี่ ประกอบเข้าครับ ทำง่ายๆครับผม นี่ เรียบร้อยครับ ไปอยู่ไปสามคน ไปกับบอยิกกับนะ ดูวิธีใส่แล้วเรามาดูวิธีถอดครับ วิธีถอดสายออกจากปลั๊ก นี่สังเกตนี่ครับ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หาไขควงเช็คไฟครับ ถ้าเราจะอยากจะถอดออกครับ เห็นไหมครับ เสียบลงไปครับ แล้วก็ดึงออกเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่จะมีรูแบนๆอยู่ตรงนี้ครับ ง่ายๆครับ ที่ถอด เห็นไหมครับ เสียบลงไปครับ แล้วก็ดึงเลยครับ อาจจะยากหน่อยนะครับ ใช้มือเดียวครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เสียบลงแบบนี้ครับ เสียบลงฟึบ แล้วก็ดึงเลยครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆ เห็นไหมครับ เราจะใส่เข้าไป อีกขั้นตอนหนึ่งครับ มีไฟหรือไม่มีไฟ เราต้องเสียบสายนิวตันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เสียบเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ล็อก ปลั๊กรุ่นใหม่ มันจะไม่ได้ขันน็อตนะครับ เสียบเข้าไป มันจะล็อกอัตโนมัติเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ ทวนอีกครั้งนะครับ สัญลักษณ์ตัว N เป็นนิวตัน นี่รูกลางเป็นรูปขีด 3 ขีด เป็นสายดินครับ เสียบลงไปล็อกเลยครับ ปลั๊กรุ่นใหม่ครับ นี่ สาย L สัญลักษณ์ตัว L เป็นสายลายสายมีไฟครับ ดูแล้วครับ แค่นี้ครับ เห็นไหมครับ เผื่อเป็นประโยชน์นะครับผม เผื่อได้ใช้ที่บ้านครับ นี่ครับ วิธีประกอบปลั๊กไฟง่ายๆครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมครับผม